อันนี้คือขอบกระโปรงนะคะ จะมีวิธีเข้าได้หลายแบบ อันนี้จะเข้าแบบอมนะคะ ทีนี้ผ้าชิ้นนี้เนี่ย เขาหนา ดังนั้น ปลายตรงเนี้ยเราไม่สามารถพับเก็บได้ เพราะเขาจะหนาเกินไป เราก็กำหนดขอบ อันนี้ตัดขอบแบบตรงนะคะ แล้วก็ความกว้างเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่ เราก็วัดไปค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ วัดแล้วก็เผื่อหัวให้เรียบร้อย แล้วเราก็ ไปพับ อันนี้ที่พี่หงจะเดินล็อกไว้ก่อน เส้นหนึ่ง โดยที่เราปูกาว อันนี้จะเป็นกาวชานอัดแบบบางนะคะ ปูกาวเต็มผืนเลย กาวเยลซี่จะอ่อนไปนะคะ ต้องใช้กาวเนื้อหนาหน่อย ก็เลยใช้กาวชานอัดแบบบางนะคะ แล้วเราก็ พอปูเสร็จแล้วเราเดิน เราเดินเส้นเอาไว้ขีดนะคะ แล้วก็ไปเดินเส้นเอาไว้เพื่อให้เป็นแนวในการรีดค่ะ เราก็รีดเป็นแนว เป็นแนวมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับ อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่ จะทำให้เราเข้าขอบได้ง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ อันนี้ขอบไม่พอพี่หงก็เลยต้องใช้วิธีต่อต่อก่อนแล้วค่อยปูกาว พอเรารีดแล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็นำมาเข้าขอบแบบนี้ค่ะ จะทำให้เราเข้าง่ายกว่านะคะ ไม่ต้องเนา เราก็ขีดตามระยะนะคะ ว่า ขอบเขาเอวยาวเท่าไหร่เราก็ขีดเป็นระยะไปแล้วก็ วางอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือตัวกระโปรงที่เนากับซับในแล้วนะคะ เราก็วางแนวที่เรารีดเนี่ยค่ะ ให้ตรงกับแนวเอวจริงของเขา เนี่ยค่ะ ผ้าเขาหนามาก ถ้าเราใส่ผ้าแข็งเนี่ย จะไปไม่ไหว เพราะว่าเจอตัวเอ็นของลูกไม้เนี่ยค่ะ พี่หงก็เลยใช้กาวชานอัด เราก็เดินมาจนสุดเนี่ยนะคะ อันนี้เราก็จะเย็บตัดนะคะ จับพับลงมาอย่างนี้ค่ะ ตรงแนวที่เราสันทบเนี่ยค่ะ เราก็จับตรงนี้ให้เป็นขอบริมนะคะ ฝั่งนี้เนี่ย จะติดตะขอตัวผู้ เราจะเย็บตัดตรงพอดีนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำยื่น ยื่นอย่างน้อยสักนิ้วครึ่งนะคะ เพื่อขยายเอวได้นะคะ แต่ฝั่งนี้เราจะทำพอดี ตัดหัวผ้าออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตัดออกมากนะคะ เนี่ยพอพับมาแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะติด ตะขอตัวผู้นะคะ ที่ไม่ให้ตัดหัวผ้าเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้วางตะขอจะได้มีเนื้อผ้าให้เกี่ยวนะคะ ถ้าเราไปตัดหัวเล็ก เขาก็จะเกี่ยวได้แค่ชั้นเดียว ก็จะทำให้ตะขอไม่แข็งแรงนะคะ เราก็เดินตกร่องเนี่ยนะคะ เดินตกร่องแล้วจะสุดตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเดินแล้วก็จะขึ้นคิ้วมาบนนี้ก็ได้นะคะถ้าเราจะขึ้นคิ้วนะ เราก็หันมาอย่างนี้ค่ะแล้วทีนี้เราก็เย็บคิ้วตรงขอบริมตรงนี้นะคะเย็บไปจนสุดเลยค่ะ ขอบที่เย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านใน อันนี้ก็ด้านนอกนะคะ